สวัสดีจ้า มาพ้อกับสาวนิ่มจ้า มื้อนี้สาวนิ่มสิพามาเก็บผัก นี่สาวนิ่มปลูกอันแรดิชไว้ ได้กินแล้วจ้ะ นี่ มีแต่หัวใหญ่ๆ นี่ หัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย นี่ ปลูกเองจ้ะ นี่ได้กินแล้วนี่ นี่ แรดิช นี่นะ มีแต่งามๆ แหม เบิ่ง เอ้ย เฮ็ดจั่งใดสิกินทันนี่พี่น้อง พุ้นนะ พุ้นนะ งามบ่ เบิ่ง มีแต่หัวใหญ่ๆ เขากินจั่งใด เขาเฮ็ดจั่งใดกินนะ เดี๋ยวสาวนิ่มสิไปกินให้เบิ่ง บ่ทันได้เคยกินอยู่ เพิ่งสิปลูกขึ้นนี่ล่ะ อันน้าเพิ่นเอามาฝากจากอันเมืองนอก ได้เอามาปลูกลองเบิ่ง พุ้นน่ะ แรดิช พอแล้วจ้ะ สาวนิ่มสิไปเก็บบักพริกก่อน ต่อก่อน